สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยนะคะ แนวทางหวยเอ่อ แนวทางหวย ฮานอยนะคะ วันนี้สูตรแยกก็โหยสูตรแยกแตกสามนอยเลยนะคะ นอยพี่นอยปกนอย วี ไอ พี ที่ทุกคนชอบเล่นกันเนาะ นอยกิจบางท่านก็ไม่มีที่ซื้อนะคะ เอา เอาเฉพาะนอยที่เขาขายนี่แหละค่ะทุกคน ใครใครได้นอยไหนก็ดีใจด้วยนะคะ โอ้ยแต่ว่าส่วนตัวแอดตายแอดแรดนะคะ วันนี้ วันนี้ตายแอดแรดเลยนะคะ เล่นแต่เลขธูปนะคะ ไม่ได้ไปเลขสูตรเลยโหน่าเสียดายมากๆนะคะ ถ้าไปเลขสูตรก็ปังแล้ว ศูนย์หนึ่งสองเนาะ สู้กันต่อทาเคชินะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนวันนี้หวยก็ เนาะ ก็ตามนี้แหละค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สูตรนี้ก็เข้าไปที่เจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดนะคะ ก็ สูตรรวมนะคะ สูตรรวม สูตรน้อยแยกของแอดนะคะ จะมีสูตรรวม สูตรน้อยแยก สูตรหวยฮานอยเย็น แล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ ทุกคน ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ แอดเน้นย้ำนะคะ แอดเน้นย้ำเลยว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ เน้นย้ำๆเลยนะคะ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเพียงสูตรเนาะ เป็นเพียงการคำนวณนะคะ อาจจะมีการคาดเคลื่อน อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าเข้าแอดก็ดีใจด้วย ถ้าหลุดก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเนาะ จะได้ทำแนวทางหวยออกมานะคะ ให้ทุกคนได้ ดูกันนะคะ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ จะเข้าจะหลุดก็ยังติดตามอยู่เนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ทุกคนนั่นแหละค่ะ ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาหมานมาเฮงมาปังด้วยกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคน แอดเน้นย้ำก่อนนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด หรือว่าถ้าแอดพูดจาล่วงเกินวาจาล่วงเกินไหนไปก็ขออภัยนะคะ บางทีอาจจะพูด พูดพูดไปไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่บางทีอาจจะไปสะดุดหูหลายๆท่านนะคะ ก็ขออภัยเด้อ เอามาดูกันนะคะ เล่นหวยเนาะทุกคนหวยก็ยังว่าหวยเนาะ จากสีมาตัวใดละแอดกับโบฮูคือกันค่ะ เราก็ไปตามสูตรนะคะ ส่วนตัวแอดก็เลือกถูกสูตรบ้าง ผิดสูตรบ้างนะคะ ก็ตามนี้นะคะ บางท่านที่ตามแล้วตามแล้วพาลงคลองก็ขออภัยเลยนะคะ พาเข้าป่าเนาะ บางท่านก็ปังนะคะ บางท่านก็เลือกไปถูกสูตรนะคะ มันจะมีนะคะทุกคนแล้วแต่นะคะ บางท่านก็ไปสูตรนี้แล้วถูกโฉลก บางท่านก็ไปสูตรนี้แล้วก็ถูกกับตัวเอง บางท่านก็ไปสูตรนั้นก็ถูกกับตัวเอง อย่างนี้แหละค่ะ มันไม่เหมือนกันในบางยังว่าเนาะดวงเราสมพงกับแล้วแต่สูตรเลยบางทีสมพงกับคนไม่พอนะคะยังสมพงกับสูตรอีกนะคะ มาดูนะคะฮานอยเย็นเนาะแอดเจาะเข้านะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ตัวเน้นให้เลยนะคะนี่อ่าศูนย์เก้ามันมาอยู่นี่ค่ะสูตรฮานอยนี่ทุกคนสังเกตไหมไปออกหวยลาวพัฒนาดี ดีดีเด้อ เป็นอีหยังก็เยอะนี่มันคือแค่แลดไปสู่สูตรนั่นดีแท้ว่าสัน ดูสิเก้าศูนย์เต็มๆเลยศูนย์เก้านี่เนาะ โอ้ยเลขทูบนะคะดีใจเลขทูบช่วยชีวิตนะคะทุกคนเจ้าที่กลับมาจาก ปะแป้งสาวแล้วนะคะงวดหน้าก็มาลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้ก็วันพระเนาะ โอ้ย พรุ่งนี้ก็วันพระพรุ่งนี้ไม่มีเลขทูบให้นะคะแอดพักนะคะพักให้เจ้าที่เพิ่นพักเมื่อยก็จะเราก็เจอกันวันพุธนะคะแอดก็ลงให้ตามเดิมนะคะอัดคลิปนั่นแหละค่ะเพราะว่าถ้าจะไลฟ์สดนะคะแอดไม่รู้ว่าแอดจะไลฟ์กี่โมงนะคะทุกคนก็เลยเอออัดเป็นคลิปเอาที่แอดสะดวกนี่แหละค่ะเอาที่แอดสะดวกแล้วก็อัดเป็นคลิปให้ทุกคนนะคะก็ลงช่วงใกล้ๆเวลาเดิมนั่นแหละค่ะ ตามนั้นเด้อทุกคนมาดูนะคะนอยรวมนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะวิ่งรูดเจ็ดแปดนะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะคะอันนี้ก็เป็นเลขทูบเนาะเลขทูบเพราะว่าแอดเห็นแค่เก้าศูนย์นะคะไอตัวข้างบนไม่รู้เป็นหกหรือเป็นอะไรเนาะเพิ่นก็สิให้แค่เก้าศูนย์แล้วพวกเฮาก็ไปแปะหลายตัวหลายเนาะ ตายแล้วเนี่ย แปะกะจะเอาแต่สามตัวกันอย่างเดียวเลยเจ้าที่ว่าให้สองตัวก็บ่ ยังพากันแปะสามตัวให้มันเปลืองงบอยู่ห่วยเนาะ คนเฮาเนาะ ก็ย่านบ่แปะก็ย่านแขนแลดมาเนาะพอแปะก็ไปอีกทางนึงทีนี้โอ้ยเนาะเอาบ่แม่นสองเก้าสามจะมาแล้วค่ะเขียนผิดนะคะอันนี้ก็เลยเออเขียนใหม่นะคะ นั่นนะคะทุกคนสองห้านะคะนอยกิจสองห้านอยพี่ห้าหกนอยปกสามหกนอย วี ไอ พี ห้าแปดนะคะนอยกาชาสามสองนอยสาห้าหนึ่งนอยพัฒนาศูนย์แปดนะคะ แอดจะพาปังนะคะทุกคนโอ้ยใครที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะเลขทูบแอดดีใจด้วยเลยนะคะใครที่มาติดตามแล้วได้เนาะแอดก็มีกำลังใจเด้ เนาะถ้ามาติดตามแล้วแบบไม่ถูกสักทีเฮาก็ท้อกันเนาะทุกคนเนาะก็ไม่อยากจะติดตามจังซี่เนาะโอ้ยแต่ แต่ว่าก็เน้นย้ำก่อนนะคะทุกคนมันเป็น มันเป็นหลักการแบบ พื้นฐานมากๆเลยนะคะแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ เล่นกันอย่างมีสตินะคะติดตามกันอย่างมีสติชอบกันอย่างมีสตินะคะชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นแอดเน้นย้ำตลอดนะคะเพราะส่วนตัวแอดแอดก็ยังเลือกเอานะคะก็ยังเลือกเล่นเช่นเดียวกันนะคะคนมันมาเฮ็ดจังไหนสันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะตายบ้างก็มาบ่นกับ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ จมให้ผัวฟังผัวก็สิให้เศร้าเล่นก็เลยบ่จมจ้ะจมให้หมาฟังมันก็บ่โต้ตอบเนาะมาจมให้ เอฟ ซี นี่ล่ะฟัง <laughs> จะจะได้น่ารำคาญไปด้วยกันนะ เอฟ ซี ว่าโอ๊ยแอร์เศร้าจมแน่ข่อยก็บ่ถือว่าซั่น ห่วยสิได้มีหมู่เด้พวกเจ้าสิได้ฮู้ว่าข่อย โอ้ยถ้าแอดถูกหวยนี่ไม่ต้องไม่ต้องถามนะคะกรีดตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยค่ะโอ้วันนี้ปังกันได้ทุนคืนนะคะได้ทุนงวดก่อนคืนแล้วสู้ๆนะคะ สูตรสิบหกหางหวยลาวพัฒนาขออภัยเด้อเอ้าอัดคลิปฮานอยมาพูดหวยลาวนะคะโอ้ยมันก็หลงสาวเนาะลืมข้าวเอ้ามามาค่ะเม็ดเดียวให้ไปที่หกนะคะเม็ดเดียวให้ไปที่หกฮานอยเย็นนะคะฮานอยเย็นมีอะไรบ้างนะคะฮานอยเย็นก็นอยกิจนอยพิเศษนอยปกนอย วี ไอ พี นอยสามัคคีนอยกาชาดนอยพัฒนานะคะก็คือฮานอยตอนเย็นนั่นแหละค่ะแอดก็เลยย่อเขียนเป็นฮานอยเย็นนะคะศูนย์ฮานอยรวมทำไมถึงให้ศูนย์ฮานอยรวมศูนย์ฮานอยรวมอาจจะเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่คนชอบค่ะทุกคนเอาว่าง่ายๆสักจบข่าวจ้ะ เด่นสี่ห้าหกนะคะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะคะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกหนึ่งหกสองหกสามนะคะระวัง ระวังเลขถูกด้วยนี่เลขถูกเลขถูกบ่มาเลยห้าหน่อยตายแอดเลียดโอ้ยังดีนะได้หวยลาวคืนนะคะ สี่หกเก้าสองนะคะห้าหนึ่งสามสี่หกเก้าสองห้าหนึ่งสามสี่ห้าหกนะคะสี่ห้าสามสี่สองหกสี่สองสามหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าสามหนึ่งสองหกหนึ่งสองสามใครจะกลับหัวหกเก้าก็พิจารณากันดูนะคะสิกลับหัวบ่กลับหัวกับพิจารณากันเบิ่งเอาเด้อแอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สู้กันต่อนะคะก็เตรียมรับแนวทางข้อมูลหวยลาวพัฒนานะคะก็จะลงให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าแอดจะไม่ลงนะคะแต่ว่าแอดจะลงเวลาไหนแค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวแอดจะทำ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 ไว้แล้วก็ลงลงตุมตุมให้พรุ่งนี้เลยนะคะเพราะเรามีเวลาแค่หนึ่งวันนะคะสองวันกับวันอันนี้เนาะ พอวันไหนหยุดยาวก็โอ้หลายมือค่ะกว่าสิออก บัดมืออันนี้ก็สิลงแนวทางบ่ทันน่ะ ทันทันทันโอ้ยมันบ่เหนือบาก็แรงเขาดอกสี่ห้าแนวทางลงให้หมดเลยนะคะโอ้ยสูสิบหกหางสงสัยจะไปต่อไม่ได้แล้วหรือเปล่านะคะเอาลองดูอีกงวดนึงนะคะ ลองดูอีกงวดนึงโอ้ยแอดก็มาคักได้สูสิบหกหางนี่จังไหนเขาจังเอาคืนหมดละบัดนี้ หรือจะไปสูตรดั้งเดิมดีวะข่อย เดี๋ยวแอดตัดสินใจก่อนบัวกับไปแค่เลขถูกหันละเดี๋ยวมาใกล้วันหวยออกมาปรึกษากันต่อนะคะ โอ้หลากหลายแนวทางเนาะทุกคนเนาะ โอ้ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะโชคดีกันเนาะทุกคนเนาะใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยเนาะก็มาหมานมาเฮงมาปังด้วยกันนะคะค่อยๆศึกษาไปนะคะแนวทางค่อยๆศึกษาไปค่ะทุกคนอย่าเร่งอย่ารีบนะคะเพราะว่าหวยมีทุกวันค่ะบ่ตรงแบบว่าโอ้ยเห็นเขากรีดเขากาดกันเขาใดกันอยากได้คือเขาจะ ดวงเราบางทีนะคะดวงเราเนาะเราก็ค่อยๆไปค่ะทุกคนบ่ต้องย่านบ่ได้เล่นค่ะหวยมีทุกวัน หวยมีคู่มือจ้ะบ่ต้องย้านบ่ต้องย้าน เดี๋ยวสิพารวยจ้ะ <laughs> ให้มันสมชื่อช่องปุ๋ยพารวย เดี๋ยวจะเอาหลานมาไลฟ์สดอีกนะ ถ้าหลานไลฟ์สดด้วยแล้วมันเฮงเฮ้ย เห็นบ่แอดว่าแล้วมันอวยพรให้เฮาเฮาหมานเฮ้ย เดี๋ยววันหวยออกต้องให้นางมาไลฟ์สดด้วยนะคะ โอ้อายุนางสิบเก้าเนาะหวยออกศูนย์เก่าวะนั่นเห็นบ่หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันแอดว่าเลย ว้าดีใจค่ะทุกคน <laughs> ได้ลาวพัฒนาก็เอาไปจ่าย ได้เลขถูกเอาไปจ่ายสิบหกหางว่าสันเอ้าเดี๋ยวเจอกันในแนวทางเลขดับนะคะ เลขดับหวยลาวเดี๋ยวลงต่อจากคลิปนี้เลยนะคะ ลงต่อจากคลิปหวยฮานอยเลย ดับปยูค่ะ ขออภัยด้วย มีแต่คนอวยพรให้ มีแต่คนขอให้ดับหลุดนะคะ โอ้ยสมพรปาก เอฟ ซี หลายคนค่ะ ขอให้ดับหวยลาวพัฒนาหลุดเพิ่นวะหลุดอีหลีวะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ